น้ำหนักอยู่ขาหน้าลูก พอวางเท้าไปขาหน้าน้ำหนักต้องอยู่ขาหน้า เราอยู่ข้างไหนตัวเราต้องใช้มือไหน เออแล้วไปข้างไหนขาไฟทางไหนลูก อ่าอย่างนี้อ่า อ่าไป ตอน อยู่ในท้อง ทะเลอันกว้างใหญ่ ขาชิดขาชิด หนึ่งขาชิดไว้เออ ยกขาสูงสูงว่าน เฉียงสี่สิบห้าองศา เออไม่ได้ไปอยู่ข้างหลังเขาอยู่เฉียงเฉียง ช้าๆไม่ต้องรีบ ตบครั้งเดียวแล้วแหวกเลยใช่ไหมแหวกเลยไม่ต้องตบสามครั้งแหวกเลยไปเจอการซอยเท้าแหวกเลย เพราะว่าดนตรีเดี๋ยวมันไม่พอลูก ห่างโพน้ำตาล ย่อตัวลงไปกดตัว ไม่ต้องรีบทำให้มันเป็นท่าเอาขิมเดินมา อ่าพอขิมเดินมาทุกคนก็เตรียมเดินตาม ขยายแถวไว้ระยะห่างค่ะลูกไว้ระยะห่างมันจะได้ดูสวยงาม กะเอาว่า เออกะเอาด้วยสายตาอย่าไปชิดกันสิแถมดูเนี่ย
ครับไม่ใช่ไปแล้วค่ะ
อ้าวไปพร้อม ไม่พร้อมกันเลยเอาไหม หนึ่งสองสาม ดูไข่เนี่ยดูขิมแล้วกันชำเลืองตาดูพี่ขิมเอาไหม อย่าหันอย่าหันตะวันเขาต้องใช้ทักษะในการชำเลืองตาอ้าวเริ่ม อ่าใครที่ถือหัวโขนอยู่ก็ใช้อย่างนี้นะโค้งเฉยๆนะอ่ะโอเค อันนี้อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายจากแม่ยกพี่เจนนะคะแม่ยกพี่เจนเอามาฝากนะคะ เราก็อุดหนุนขนมเขาด้วยทั้งพี่เจนทั้งพี่อ๋อแหละนะคะพี่เจนพี่อ๋อเขาจะเอาขนมมาฝากเราบ่อยๆครั้งนะคะ มาวนได้มาวนได้ลูกมาวนได้ใครมาวนได้เลย อ้าววานยังกินไม่เบื่อก็เออ วนได้เลยค่ะลูกวนให้หมด แล้ววน <laughs> แหมไวจริงนะลิงพันลิงพันไวมากค่ะ วนให้หมดลูกมาเร็วใครวนใครวนมาอีกเร็ว ใครมาเร็วใครให้อ่ะ ใครให้เขาอ่ะ ฮะ จานโอ้โห จะเป็นลูกครึ่งละ สงสัยสงสัยอยากจะเป็นลูกครึ่ง อาขอให้แม่ยกพี่เจนรวยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนพี่อ๋อเขาด้วยนะคะพี่อ๋อเขาก็เอาลูกชิ้นมาเลี้ยงเราบ่อยๆ พี่เจนก็เลี้ยงบ่อยอ่ามาเร็วเอาพาไปเลยแก้วหนึ่ง ว่านเอาไปแก้วหนึ่ง อ่ะอีกทีหนึ่ง อ่ะเอาเอาเปาไปให้เปาดีกว่าอ่ะ อ่ะยิ้มหน่อยค่ะวันนี้นะคะก็ทำบุญให้เด็กชายตะวันนะคะมีอะไรมั่งเดี๋ยวบอกสิ
มีมาม่าเกาหลี
อ่า
แล้วก็ขนมครับ
ขนมครับแล้วน้ำ
แล้วก็น้ำ
อ่าน้ำได้ไปกี่ขวด
สองขวดครับ
อ่าไปแบ่งให้ใครบ้าง
แบ่งให้น้องครับ
ค่ะรักน้องไหม
รักครับ
อ่าไปได้ตั้งใจเรียนนะแล้วเดี๋ยววันเสาร์มาแสดงโขนนะ
ครับ
วันเสาร์กี่โมงคะ
สี่โมงเช้าครับ
เฮ้ยสี่โมงอะไร
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นแล้วก็พรุ่งนี้ซ้อมไหม
ไม่ได้ซ้อมครับ
ไม่ได้ซ้อมเพราะคุณครูไปไหน
ไปไปหาหมอ
ไปหาหมออ่ะไปวันเสาร์สี่โมงเย็นเจอกันนะคะโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ไหนพูดภาษามอญบ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
เอ้าภาษามอญว่าไงบ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายเหมือนเดิมครับ
บ๊ายบายเหมือนเดิมเหรอโอเค เอารองเท้าแกอยู่ไหนอะตะวัน
โอเค บาย แม่โทรมา
เอาไปให้น้องด้วย ระวังรถด้วย
ขอบคุณครับ
ระวังรถลูก